วันนี้เราไปเอาของที่สั่งกันดีกว่า ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ vlog ซึ่งผมหายไปนานมากใช่ทุกคนผมหายไปนานมากจริงๆผมหายไป จากช่องนี้เนี่ยประมาณสามปีแล้ว แล้ววันนี้ผมกลับมา อยากรู้ใช่ไหมผมหายไปไหนแบบเรียน ไม่ใช่ ช่วงนั้นผมแค่ ขี้เกียจครับใช่แล้วไม่อยากเกริ่นอะไรมากแล้วก็อยากจะบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เป็น Vlog ที่เล่าเรื่องว่าวันนี้ที่ผมไปมาเนี่ยผมไปทำอะไรมาผมไปเจออะไรมาบ้างเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ในวันวานเราสวีทกันเรื่องวันนั้นฉันยังจำ ใจอยากจะเจออยากจะเจอแต่เธอคนนี้ ยก เปิดฟังกันเลยครับ YouTube Ballilich สาขา Ballilich ไปฟังเธอยัดเยียดขนาดนี้แล้วไม่ฟังไม่ได้แล้วมั้งเราไปชมคลิปต่อดีกว่านะ ก็มาแล้วนะครับข้ามถนนเร็ว ไม่ต้องตกใจนะครับที่คลิปมันตัดไปอย่างนั้นก็คือว่าความจำมือถือของผมมันเต็มแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือผมไปรับตับมาร์กหน้ามาเนี่ยที่ผมสั่งไว้ก็ตอนนี้เอ๊ะอยู่นี่แพ็กเกจน่ารักมากเลยก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อนะครับครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็รับของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมครับได้ก๋วยเตี๋ยวครับ ไปยูทูบครับผม
จริงจังเลย
เอ้ากูจริงจัง ก่อนๆไปทำฟันลืมได้วีหรอก
ใช่แต่ว่าแบบ
เออ
เหี้ย
เปิดไปตอบเจ็ด
ไม่ต้องลงก็แล้ว กูนอน
กูไม่กูไม่รู้ กินเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นประจายเย็นที่สุด
ก็จริง
เผยชมหน้าคนเผ็ดใจเย็นนะครับ
มันก็อะไรวะ
ใจเย็น
อ๋อ
ตัดเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่า
มึงเคยได้ยินไหมที่ว่ากินหวานแล้วมากินเปรี้ยวมันจะ เปรี้ยวมากหรือว่าขมแล้วแล้วมันมีรสชาติอะไรสักอย่างอะ มึงลองมึงลองกินลูกม่วงเบาอะ
Okay.
ถึงเอาไปกินชาเย็นไปกินอะไรหวานหวานเออชาเย็นหวาน
ชาเย็นมันก็หวานนะเว้ย
ช่วงเย็นแล้วเวลาหวานหวานรสชาติมันจะเปลี่ยน
お前はもう死んでいる。何？
ทีนี้กูกินอันนี้มันแบบเรามันจะปกติ แต่ตะเกียบเนี่ยมันจะแบบหวาน
ใช่แต่เพื่อนอยู่นะ ก็หลังจากนี้ก็กลับบ้านนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะถือถุงมาร์กหน้าไปยังไงก็เลยนั่นแหละตามที่เห็นในคลิปเลย Genius แต่มาที่นี่กูได้ถุง เฮ้ย กูใส่ถุงเดียวเดี๋ยวกูจะห้อยไปไว้นี่ดิ คือในคลิปแบบวุ่นวายมากเลยคือไม่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบมึนๆงงๆ จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอหน้าผมจะทำอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ
ใจอยากจะเจออยากจะเจอแต่เธอคนนี้